เอาละครับถึงคิวสุดท้ายของกลูต้าออร่า White Serum นะครับที่หลายคนเนี่ยนิยามว่าเป็นเซรั่มเจาะจงเรื่องฝ้าของอมาโดเลยใครที่มีฝ้าเป็นแผ่นนะเป็นแบบว่ารอยสิวต่างๆนะครับตัวนี้เรียกว่าช่วยได้แล้วก็ใช้กันทั้งประเทศแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้ต้องถามน้องทรายก่อนเลยว่าโปรโมชั่นปกติเลยเนี่ยนะครับเราขายยังไงลดยังไงแล้วได้กี่ขวดคะ
ค่ะ ปกติเลย 1 ขวดแบบนี้ 1,590 บาทค่ะ เคยจัดโปรโมชั่นแบบนี้ค่ะ คุณแม่คะซื้อ 1 แถม 2 ได้ 3 ขวดลดเลยเหลือ 999 บาทค่ะ ถ้าเป็นรายการสดพี่เชนบอกนี่พี่แถมเพิ่มอีกนะคะ เป็นซื้อ 1 แถม 3 หรือว่าสุดๆเลยค่ะคุณแม่ ซื้อ 1 แถม 4 999 บาทค่ะ
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเราอาจจะมีแบบว่าอิฟไว้นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าของเรานำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ต้นทุนมันจะแพงนิดนึงก็จะได้สุดๆคือ1แถม4แบบนี้แหละแต่ทุกคนก็เคยรู้อยู่ว่ามันมีแรงกว่านี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะเอามาจัดให้นะครับแต่วันนี้ต้องบอกข่าวร้ายนิดนึงผมเชื่อว่าในมือคนไทยตอนนี้มีเล่มนี้เนี่ย3ล้านคนทั่วประเทศอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเป็นแคตตาล็อกที่เอาไว้ช้อปปิ้งนะครับนาฬิกาหัวเว่ยเครื่องฟอกอากาศต่างๆใช่ไหมนี่แล้วมาดูหน้านี้ครับน่าใจหายมากเลยหลังจากที่เราเนี่ยจัดการเรื่องของโกเซรั่มเรียบร้อยไปแล้ว1ตัวตัวต่อไปครับนี่คือเรื่องจริงครับปรับราคาเรียบร้อยฮะเป็นซื้อ1แถม3 1,290 บาทตะกี้น้องทรายบอกเท่าไหร่นะซื้อ1แถม 4เท่าไหร่นะคะ
แถม 4 999 บาทค่ะ
นี่แค่ดูตรงนี้ก็ต่างกันแล้วอันนี้1แถม 3,290 ใช่ไหมวันนี้แสดงว่าใครเห็น on air นี้ยังโชคดีอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีของแถมเพิ่มให้ตามที่ทุกคนเดาอยู่แน่นอนนะครับแต่วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของเซรั่มแก้ฝ้าตัวนี้นะครับบรรจุไปด้วยในส่วนของ whitening 11x เลยคือ 11 ชนิดเข้าไปทำให้หน้าเนี่ยขาวขึ้นนะครับแล้วคอลลาเจนอีก 9x ทำให้หน้าเด้งฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีแต่ที่เป็นไฮไลท์ครับเขาใส่สเต็มเซลล์จากพืชเข้าไปน้องสายตอนนี้ที่เกาหลีนะเขาแบบว่าไม่ค่อยได้ฮิตแล้วนะแบบว่าเมือกหอยทากหรือว่าออกซิเจลฟู่ฟู่อะไรไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชเพราะว่าเขาจะเหมือนว่าใช้สเต็มเซลล์นะครับเข้าไปซึมลึกแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ทำให้ผิวเนี่ยเด็กลงฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีแล้วก็ใส่ตั้งแต่โสมแดงเกาหลีนะครับแล้วก็พืชเกาหลีอีก6ชนิดใส่ในส่วนของรากขู่เชิงนะครับพลูน้ำชะเอมเทศซึ่ง3ตัวนี้แหละเป็นทีเด็ดจริงๆก็จะทำให้ผิวหน้านะครับดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีฝ้ากระและรอยสิวเหมือนผู้หญิงคนนี้ครับนี่คือคุณเมย์ภรรยาพี่จอห์นสันในวัย
ฟองฟอง
42 ปีครับนี่หลังจากคลอดน้องครับโอ้โหฮอร์โมนดีดฝ้าขึ้นตรงเบ้าตาตรงนี้เห็นไหมเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีจุดๆๆๆเนี่ยนะครับเป็นฝ้าเป็นกระเต็มไปหมดแต่ไปดูครับพอใช้กลูต้าเซรั่มเจาะจงเรื่องฝ้าจากอามาโดตัวแรกครับไปดูนี่เห็นไหมว่าเหมือนเปิดไฟให้ผิวครับขาวขึ้นมีออร่าขึ้นเหมือนชื่อสินค้าเลยนะครับและตอนนี้ผมรู้เลยว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นโปรโมชั่นนี้แล้วถ้าเกิดไม่ซื้อนะครับยังไงฝากอุดหนุนด้วยเพราะว่าหลังจาก on air นี้นะครับก็จะไปขายเนี่ยนะฮะตามแคตตาล็อกเล่มนี้แล้วก็คือ4ขวด 1,290 แต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่กับตาตอนนี้คือ5ขวด999ใช่ไหมเอาไปเลย6ขวดครับ999 บาทใช้ได้30 เดือนตกขวดละ166 บาท33 สตางค์เท่านั้นพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับบอกก่อนเลยว่าตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เข้าสู่เดือนที่3เนี่ยนะ
ค่ะ
เราทยอยยุติการออกอากาศสินค้าราคาขายขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีสินค้าใหม่มาทดแทนนะครับแต่วันนี้ 6 ขวดมีอยู่จริง 999 บาทต้องโทรตอนนี้เท่านั้นครับโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @amado หลายคนบอกจริงเปล่าน้องทรายพี่คิดถึงการขายโกคาเวีย
ค่ะ
Concentrate Serum มากเลย
ยังไงคะ
ไม่ได้ขายมา10 กว่าวันแล้ว
โอ้โห
เหมือนจะลงแดงไงก็ไม่รู้นะมันเหมือนแบบปีนึงแต่ว่าตามที่บอกครับว่าพอวันหนึ่งเนี่ยนะฮะเรายุติการขายตลอด
<laughs>
1 ปีแล้วเราก็จะกลับมาขายโปรโมชั่นที่ได้กำไรซึ่งอันนี้เนี่ยตามที่วางเอาไว้นะพอซื้อ 1 จริง ๆ แล้วตอนที่ซื้อ 1 แถม 3 999 บาทอ่ะมันกำไรสายละ 300 ไง
อ่า
ทีนี้พอมัน 4 ขวดเนี่ย1,290 นะครับตามธรรมาภิบาลของการทำธุรกิจก็ยังกำไรสายละประมาณ 300-400 อยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีการรวมค่าส่งอะไรเข้าไปก็แล้วแต่แหละนะแต่วันนี้ไม่ต้องไปคิดครับที่ 4 ขวด 1,290 ไม่ต้องจ่ายนะ5 ขวด 999 ไม่ต้องจ่ายแต่เอาไปเลยเป็น 6 ขวดใหญ่ 999 บาทนะครับรีบโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับแล้วขอทำท่าคอนเซ็ปต์เป็นครั้งสุดท้ายนี่ถึงขั้นซื้อเสื้อใหม่เพื่อมาขาย on air นี่เลยนะซื้อเสื้อใหม่จริงๆคือหลายคนบอกว่านี่เคยซื้อเซรั่มขาวนะเซรั่มกูต้าเนี่ยนะครับขวดหนึ่ง390 บาท 15 ml นะใช้ได้เดือนเดียวแต่ปกติเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ย3ขวด999ขวดละ333 บาทใช้ได้ 5 เดือนหรือขวดละ199ใช้ได้ 5 เดือนแต่วันนี้หารออกมา 6 ขวดครับเหลือขวดละ166 บาท33 สตางค์ใช้ได้ 5 เดือนจ่าย390 เดือนเดียวหรือ166 บาท 5 เดือนตัดสินใจแล้วโทรมาตอนนี้ครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @amado นะฮะแล้วถามน้องทรายเลยตอนที่เราขายเซรั่มกระปุกละ 2,990 บาทเนี่ยมันตกวันละเท่าไหร่คะ
โอ้โหวันละ20 บาทค่ะทานแล้วปิวไปปิวไป
20 บาท นะคือทาทีนึงเนี่ยเหมือนแบบว่ามันจะถูกนะแต่ทาครีมทีนึงแบงค์20สีขาวเขียวเนี่ยปลิวไปใบหนึ่งก็ใจหายใช่ไหมตอนนั้นที่เราทำกันเนี่ยนะครับ5ขวดใหญ่999เนี่ยก็ตกวันละประมาณบาท6 6 2 บาทใช่ไหมแต่วันนี้6ขวดใหญ่999
ค่ะ
บาทครับมันตกวันละ1บาท11 สตางค์เท่านั้นเอง
บาทเดียว
บาท11 สตางค์เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบโทรเลยนะครับที่ 1451 หรือ Line @amado หลายคนได้ยินคำว่าสิวเนี่ยเอ๊ะสรุปมันช่วยได้ไหมไปดูคนนี้ครับนี่คือคุณยิ้มในวัย30 ปีครับเขาเรียกอะไรแพ้สเตียรอยด์ตอนสาวๆเนี่ยใช้ครีมแล้วมันมีประหลอดมีสเตียรอยด์เลยมีรอยสิวสเตียรอยด์ครับทีนี้เวลาสิวสเตียรอยด์นะน้องทราย
ค่ะ
หน้ามันนิดนึงมันก็ขึ้นเป็นเม็ดนะยิ่งบีบยิ่งเป็นแผลเป็นครับก็กลายเป็นว่าต้องแต่งหน้าหนาๆแต่งหน้าหนาๆโดนสารเคมีเครื่องสำอางไปกันใหญ่เลย
อ่ะใช่ หนักกว่าเดิม
เอาสเต็มเซลล์จากพืชไปใช้นะครับและไปดูคุณยิ้มหลังทาครับนี่
โอ
เป็นไงเห็นไหมว่าเนียนใสเลยครับนี่คือคุณสมบัติของ
้
Amado Face Gluta Aura White Serum นะครับตัดสินใจแล้วโทรมาตอนนี้ครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะขึ้นภาพเต็มจอมาเลยนะครับที่ยังเห็นภาพนี้โทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @amado นะฮะวันนี้ซื้อ 1 แถม 5 เป็น 6 ขวดใหญ่ 999 บาทซื้อแล้วไปหารกับเพื่อนยังคุ้มเลยเพราะมันตกขวดละ166
ใช่
บาทแล้วเดี๋ยวจะปรับราคาตามเพื่อนๆไปแล้วตอนนี้โกเซรั่มนี่รัดคิวไปแล้วครับ4 ขวด 1,290 นะเป็นของแถมแบบราคาไม่สูงด้วยนะครับเพราะว่าตัวโกเซรั่มต้นทุนก็สูงแต่ตัวนี้เนี่ยต้นทุนสูงกว่าโกเซรั่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรเลยซื้อ
ค่ะ
1 แถม 5 6 ขวดใหญ่ 999 บาทโทรมาที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับและสิทธิพิเศษครับใครมีบัตรใบนี้ลดเหลือ 899 บาทเอาไปเลย
ค่ะ
6 ขวดใหญ่แบบนี้นะครับวันนี้โทรมาให้ได้นะครับที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับซื้อ 1 ขวดใหญ่ใช้ได้ 5 เดือนแถมอีก 5 ขวดใหญ่ฟรีไปอีก 25 เดือน เป็น 6 ขวดใหญ่ 30 เดือนแต่อย่าไปใช้เลยถึงขั้น 30 เดือนเอาไปแบ่งเพื่อนคนละ 10 เดือนดีกว่านะหารกันเนี่ย999 บาทแล้วก็หารกัน 3 คนนะออกกันง่ายๆแบบนี้คนละ333 บาทแต่ใช้ได้ฟรี 10 เดือนเนี่ยนะ10 เดือน 10 เดือน 10 เดือนคุ้มค่ามากๆนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับและนี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วนี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับหลังจากวินาทีนี้ถ้าไม่โทรตอนนี้ครับนี่แคตตาล็อกปรับราคาหมดแล้วนะทั้งสีส้มสีชมพูนะครับ4 ขวด 1,290 แต่ตอนนี้ 6 ขวด 999 มีอยู่จริงจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ยิงมาให้ใส่ไม่ว่าคือได้สิทธิ์แล้วครับโทรมาตอนนี้ที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับ
รีบโทรนะคะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายน 2567